กาญจนบุรี เริ่มคึกคัก ผู้สมัครพรรคพลังประชาธิปัตย์เขต สาม นำขบวนรถออกหาเสียง ส่วนอดีต สสแมน ฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร คนตัวเล็กหัวใจแกร่ง รู้งานในพื้นที่ รู้หน้าที่ในสภา รู้ปัญหาประชาชน อาสาพร้อมรับใช้ประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เดินทางไปยังสำนักงานผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์เขตที่ สาม พบสมปองคำเที่ยง อดีตนายกเทศมนตรี เทศบาลพระแท่นลำพญาหลายสมัย เตรียมขบวนรถแห่เพื่อออกไปพบปะประชาชนในพื้นที่ โดยนายสมปองคำเที่ยงได้กล่าวว่า ตนเองเคยเป็นประธานคณะกรรมการกลาง ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนาเกษตรกรรากหญ้ามาตลอด แล้วที่ลงมาอาสารับใช้ด้วยการลงสมัครสสในครั้งนี้ หากได้รับการเลือกตั้งเข้าไป ตนเองก็จะนำปัญหาต่างๆเข้าไปในสภา เร่งดูแลแก้ไขให้กับเกษตรกรรากหญ้าก่อนเป็นอันดับแรก ตนเองอยากเห็นการกระจายรายได้ไปสู่รากหญ้า ไม่อยากเห็นรายได้ไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง รวมถึงให้พรรคประชาธิปัตย์ผลักดันนโยบายต่างๆให้ประสบผลสำเร็จ เพื่อเกษตรกรรากหญ้าอย่างแท้จริง นายสมปองคำเที่ยงได้กล่าวว่า ในการที่ออกไปพบปะประชาชน พบประชาชนฝากมา เขาต้องการให้รายได้กระจายลงมาสู่รากหญ้าอย่างทั่วถึง ในทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพ ร้านค้า กลุ่มเกษตรกร ต้องการให้ได้รับความช่วยเหลือมาในระดับล่างอย่างแท้จริง สุดท้าย ฝากประชาชนในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ สาม อำเภอท่ามะกา อำเภอพนมทวน หากตนเองมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ตนเองก็จะนำปัญหาต่างๆของประชาชน เข้าไปแก้ไขอย่างเป็นระบบต่อไป ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร หรืออดีตสสแมน ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตสองเบอร์หก พรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่าทุกวันนี้ได้มีการพบปะประชาชนอย่างต่อเนื่องและออกทุกวัน เรามีแผนงานในการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ ในทุกตำบลในทุกพื้นที่ ในเรื่องเร่งด่วนที่ต้องยอมรับ คือเรื่องปัญหาค่าใช้จ่าย เรื่องปัญหาปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจที่ประชาชนอยากให้แก้ไขเร่งด่วน ตน ฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร อยากฝากถึงประชาชนชาวเขตสองจังหวัดกาญจนบุรี ขอให้เชื่อมั่นในตัวผม สสแมน สามารถทำงานได้ในทุกมิติ ทั้งในสภา นอกสภา เพื่อพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญ นโยบายประกันรายได้จะดำเนินการต่อเนื่อง หรือพี่น้องเกษตรกร อย่างชาวนาก็มีมาตรการมาเสริม เช่น ชาวนารับ สามหมื่น บาทต่อครัวเรือน หรือพี่น้องที่อยู่ห่างไกลยากจน ประสบปัญหาเรื่องทุนประกอบอาชีพ ก็จะมีธนาคารชุมชน มีเงินให้ชุมชนละ สองล้านบาท เพื่อมาอยู่และประชาชน นายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร หรือสสแมนกล่าวตอนท้ายว่า ขอฝากตน สสแมนเบอร์หก เชื่อมั่นได้แน่นอน ทำงานให้พี่น้องชาวเขตสองจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนที่เคารพ สัมฤทธิ์ผลได้อย่างแน่นอน สำหรับนายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร หรือสสแมน แฮช แท็กคนเล็กหัวใจแกร่ง เบอร์หก รู้งานในพื้นที่ รู้หน้าที่ในสภา รู้ปัญหาประชาชน เสมอต้นเสมอปลาย คำไหนคำนั้น หัวใจเพื่อประชาชน สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ ทำได้ไว ทำได้จริง นี่เป็นส่วนหนึ่งในแนวคิดของ ฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร หรือ สสแมน
ก็ในฐานะที่ผมเนี่ยนะครับเป็นประธานคณะกรรมการกลางของจังหวัดกาญนะครับ ก็มีความ เข้าใจดีถึงปัญหาของกลุ่มเกษตรกรที่ ตกหล่นและขาดความเข้มแข็งไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมก้าวเข้าไปตรงนี้นะครับมันโดนใจเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข เกี่ยวกับกลุ่มเกษตรกรเกี่ยวกับการ ปัญหาของชาวนา เกี่ยวกับการ ปัญหาระดับรากหญ้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอยากให้ ไม่ให้ไม่อยากให้เป็นกระจุกอยากให้กระจายลงมาระดับรากหญ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในโอกาสที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็อยากจะผลักดันให้พรรคประชาธิปัตย์ ประสบความสำเร็จในนโยบายหลายๆด้านที่เกี่ยวกับ ในระดับรากหญ้าครับ
จากที่พบปะประชาชนครับท่านเขาฝากอะไรเป็นพิเศษฮะตรงเนี้ย
ครับ ที่ผมปะพบปะประชาชนเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการให้รายได้กระจายลงมาสู่ในระดับรากหญ้าในทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นประเภทกลุ่มอาชีพ ร้านค้ากลุ่มเกษตรกร ก็มีความประสงค์ที่จะให้ ได้รับความช่วยเหลือลงมาถึงในระดับล่างครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับประชาชน
ก็อยากจะฝากกับ พี่น้องประชาชนในเขตสามอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนนะครับว่า หากผมได้เข้าไปมีโอกาสรับใช้พี่น้อง ประชาชน ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับผมก็จะนำปัญหาของพี่น้องประชาชนในฐานะที่เราคุกคีอยู่ในระดับรากหญ้าเนี่ยนะครับนำปัญหาต่างๆที่เราต่างๆที่เราได้เจอมาเนี่ย นำไปสู่การแก้ไขให้เป็นระบบครับ
การพบปะประชาชนนี่เราออกทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตารางแผนงานที่จะลงพื้นที่ ประชาสัมพันธ์เรื่องเบอร์หกเนี่ยในในทุกตำบลทุกพื้นที่นะครับ
ตรงนี้ประชาชนฝากอะไร ให้แก้ไขเป็นพิเศษนะเร่งด่วนตรงนี้
คือเรื่องเรื่องเร่งด่วนก็คือต้องยอมรับว่า สองสามปีที่ผ่านมาประชาชนหรือเราทั้งประเทศไทยทั่วโลกเนี่ยครับประสบปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย ทำให้ประชาชนมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ประชาชนก็อยากถ้ามีรัฐบาลใหม่ ก็อยากจะให้ช่วยแก้ไขเรื่องปากท้อง เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดครับ
อื สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับประชาชนบ้างครับ
คืออยากจะฝากพี่น้องประชาชน เขตสองจังหวัดกาญจนบุรีครับก็ ขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวผมนะครับสสแมนนะครับผมสามารถทำงาน ทุกมิติ ทั้งในสภานอกสภา เพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างแน่นอนและนโยบายของพรรค ที่ จะมาดูแลพี่น้องประชาชนในหลายๆเรื่องเช่นนโยบายประกันรายได้เนี่ยก็จะดำเนินการต่อเนื่อง หรือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยก็จะมีมาตรการเสริม เช่น ชาวนารับ สามหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับเป็นมาตรการเสริมออกมาแล้วก็โดยเฉพาะจากปัญหาโควิดที่ผมได้กล่าวเมื่อข้างต้นเนี่ย ทำให้พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ห่างไกลหรือพี่น้องที่ยากจนประสบปัญหาเรื่องเงินทุน หรือเงินในการประกอบอาชีพ ทางพรรคก็มีนโยบายในเรื่องธนาคารชุมชน ที่จะให้ชุมชนละ สองล้านบาทเพื่อมาดูแลประชาชนกลุ่มกลุ่มนี้ครับ
เบอร์อะไรฮะ
เบอร์หกครับ
เบอร์หกนะ
ครับเบอร์หกเชื่อมั่นได้แน่นอนครับทำงานให้พี่น้องชาวเขตสองกาญจนบุรีและประชาชนทุกคนได้สำเร็จผลอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน